คุณได้ดีมากครับ
โอเคครับได้ครับโอเคครับ
เก้าคะถามถึงรางวัลคนไทยตัวอย่างหน่อยในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในคนไทยที่ได้รับรางวัล
ครับ ครับก็ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ให้ให้โอกาสผมให้เกียรติผมมากๆเลยนะครับที่ได้มารับรางวัลนี้นะครับจริงๆผมก็ไม่ใช่ว่าจะ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่างนะครับผมก็มีทั้งด้านที่ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับแต่ว่าคนไทยตัวอย่างในที่เนี้ยผมอยากให้อ่า ไปทำตามในส่วนของสิ่งดีๆอะนะครับที่ผมเองก็พยายามทำอยู่เรื่อยๆพยายามที่จะตอบแทนสังคมหรือว่าทำในสิ่งที่แบ่งปันในสิ่งที่เรามีให้กับสังคมอะคืนสู่สังคมนะครับก็อาจจะไม่มากเท่าไรแต่ว่าผมเชื่อว่าอย่างน้อยถ้าเราได้เริ่มทำอะไรสักอย่างมันจะมีครั้งต่อๆไปนะครับทำด้วยใจที่ที่บริสุทธิ์ด้วยก็ถ้าถ้าจะเป็นประโยชน์กับสังคมในครั้งนี้ผมผมดีใจมากๆครับครับ
หายเหนื่อยไหมครับเก้า
ครับ
หายเหนื่อยไหมครับได้อีกหนึ่งรางวัล
คือจริงๆผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังรางวัลอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้ามันถ้าเกิดว่าเป็นโอกาสเป็นเป็นเกียรติของเราเราเราก็ยินดีมากๆที่ที่จะรับไว้อะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ทำเพื่อเพื่อรางวัลเพื่อสิ่งที่มันจะมา กลับมาชื่นชมผมอะไรอย่างเงี้ยผมแค่ผมแค่อยากให้สังคมมันดีขึ้นถ้าเราจะทำได้ไม่ว่าจะมากจะน้อยเท่าไรก็ก็ดีใจครับ
หลังจากนี้มีคิดจะทำอะไรเพื่อสังคมไหมครับ
ครับ
ก็ปกติก็ทำเรื่อยๆนะครับเป็นงานการกุศลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีใครมาชวนผมไปผมก็ก็ยินดีจะทำตลอดทำอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับครับ
เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีนี้แล้วก้าว
ครับ
เป็นรางวัลที่เท่าไหร่ของปีนี้
โอ๊ยผมไม่ได้แบบได้รางวัลอะไรบ่อยนะครับปกติไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้มีรางวัลแบบนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้ขนาดไม่ได้เป็นคนดีขนาดนั้นนะครับผมครับ
อืม พอเป็น ชื่อรางวัลคนไทยตัวอย่างต่อไปที่การทำตัวของเราจะยากลำบากขึ้นไหมก้าว
ครับ ครับ เอ่อพูดตรงๆว่ามันก็กดดันอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือคือผมผมก็ไม่จริงๆผมก็ไม่อยากซีเรียสไม่อยากที่จะติดภาพตัวเองว่าแบบผมผมผมได้รับรางวัลนี้ผมต้องเป็นคนดีเพราะว่าจริงๆผมผมเชื่อว่ามันไม่เกี่ยวกับรางวัลอะมันมันเกี่ยวที่ตัวเรามากกว่าครับถึงแม้ว่าผมจะได้รับรางวัลเป็นคนยอดแย่แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเป็นคนที่แย่จริงๆผมก็อาจจะเอารางวัลนั้นมามาพลิกให้มันเป็นแรงผลักดันตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสำคัญที่ว่า
อ่า ครับ
ตอนนั้นคุณเป็นคนดีหรือเปล่า คุณไม่สามารถเป็นคนดีได้ตลอดเวลาหรอก แต่ว่าคุณแค่ทำให้มันบ่อยที่สุดเท่านั้นเองอะครับ ครับ
โอเคงั้นถามก้าวมาถามในกระแสละครหน่อยครับกับโฟกัสเป็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ
กระแสละคร
อ่า ซีรีส์ใช่ไหมครับ
ซีรีส์ครับ
ครับ ก็ดีนะครับ กระแส
อืม
ค่อนข้างดี แล้วก็มีมีคนไปดูอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
แล้วก็ในในยอดยอดวิวในยูทูบก็ค่อนข้างดี มีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะครับ
เราค่อนข้างมีกระแสจิ้นเรากับโฟกัสพอสมควรเป็นไงครับความรู้สึก
ครับ ก็ดีใจนะครับขอบคุณที่ติดตามผลงานนะครับ
อืม
ก็เขาเขาคงถ้าเขามาจิ้นกันก็หมายความว่าเขาเขาได้ดูผลงานเราแล้วใช่ไหมครับมันก็
อ่า อ่า
มันก็ ดีใจอะผมทำงานออกไปผมอยากให้คนลองได้ติดตามกันอะนะครับผมครับ
อืม อย่างนี้เราได้คุยมีโอกาสคุยกับพี่เขาบ้างไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยเลยครับเอ่อ LINE ผมเพิ่ง hang ผมผมหายหมดเลยครับใช่ครับ ครับ
มีมีแฟนคลับได้ตั้งเป็นเพจคู่จิ้นให้กับเก้าโฟกัสอะไรเงี้ย
ครับ ครับ มีมีเห็นบ้างครับเห็นใน Instagram ก็ก็มีบ้างอะไรเงี้ยครับก็
เรารู้สึกไงบ้างที่เขาแบบออกตัวอย่างงี้ตั้ง
ดีใจนะครับ ก็ก็มันก็เป็นเป็นเป็นกระแสหนึ่งของของเขาอะนะครับก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่าคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะชอบมีสิทธิ์ที่จะเอ่อคิดจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ไม่ได้สร้างอะไรไม่ดีอะนะครับเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำอะผมก็ดีใจอะครับที่ที่เขาที่เขาให้ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับเราขนาดนี้อะครับครับ
จากนี้จะมีผลงานคู่กันอีกไหมคะ
อันนั้นยังไม่ทราบเหมือนกันครับต้องรอต้องรอดูครับครับ ครับ
พี่จะถามอะไรวะลืมปีใหม่นี้มีแผนไปเที่ยวไหนก้าว
ครับ แพลนยังไม่มีอะครับผม
เออ อืม
ยัง ยังดูๆอยู่ครับอาจจะอยู่กรุงเทพครับถ้าคนกรุงเทพออกต่างจังหวัดกันหมดเราจะได้สบายๆกรุงเทพคนน้อยครับ
เราไม่คิดจะพาครอบครัวไปไหนบ้าง
ครับ ก็ <chuckles> ผมถามดูโอ้โฮ ผมผมผมดูแย่ไปเลย
ช่วงนี้เขาแบบว่าดูฮอตแบบยิ่ง
ครับ
อืม
ขึ้นเรื่อยๆ Fan Page เป็นแบบเป็นแสนเป็นล้านคนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบว่าเออแบบยังไงห่วงเขาบ้างไหมเผื่อจะมีคนมา
ครับ ก็ยินยินดีด้วยครับจริงๆคือเขาก็เยอะมาตั้งนานแล้วนะครับเท่าที่ผมเท่าที่ผมทราบนะครับเขาก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่มีมีคนให้ความสนใจมีแบบ เป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าผมเรียกไม่ผิดนะครับก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ก็ยินดีกับเขาอะครับที่ที่มีคนชื่นชอบในผลงานของเขาอะไรเงี้ยก็
กลัวไหมว่าจะมีคนแบบว่าเออมาคุยกับเขาเยอะแอบ
ก็ดี โอ๊ยผมผมหวงอะไรไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ใช่แบบไม่ใช่อะไรอย่างนั้นนะครับใช่ครับ ครับ
ดีนะ
โอเค
ใช่ครับขอบคุณครับ
ก้าวเดี๋ยวพี่ขออวยพรปีใหม่หน่อยนะ